กับ Jazz Orchestra ด้วยครับ ครับ
ของส่วน
ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
โดยการปล่อยเต่าทะเลนะครับที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจริงๆถ้าก่อน 15 ธันวา 4 ธันวาคมขออนุญาตเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับ
ไหนกันบ้างครับ
มาที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือซึ่งตั้งอยู่ในหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ
ครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่รักทุกท่านนะฮะเราทั้งหลายผมเชื่อแน่ว่า หมาแมวเนี่ยเรารักกันอยู่แล้วนะครับแต่เราต้องไม่ลืมแบ่งใจไปด้วยนะฮะหลายท่านคงไม่ทราบหรอกนะครับผมเองก็ไม่ทราบอยู่แล้วเลยนะครับว่าเต่าทะเล10 ปีตกไข่ครั้งหนึ่งสมัยก่อนนี่ในบ้านเรานะฮะเมนูแบบเปิดอาจจะไม่พิสดารนะสมัยก่อนเขากินกันนะครับ ยำไข่เต่าเนี่ยนะฮะสมัยก่อนนี่นะแต่หายไปนานนับ10 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่าผู้ที่เข้ามาร่วมงานในคราวนี้ต้อง Silver Lake นะครับ Silver Lake ผมเชื่อได้ว่าหลายต่อหลายท่านคงจะเคยได้แวะไปบ้างแล้วนะฮะเป็นไร่องุ่นที่สวยมากให้ผลผลิตที่ดีมากๆเลยนะครับที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าบางท่านทราบแต่มีอีกหลายท่านยังไม่ทราบว่าพัทยามีไร่องุ่นนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง Silver Lake เนี่ยนะครับได้เป็นสถานที่ที่รองรับการจัดการแสดงคอนเสิร์ตครั้งสำคัญของโลกมาแล้วหลายต่อหลายครั้งอยากให้คุณสุริเยนพูดถึงแนวคิดสำหรับการทำคอนเสิร์ตแจ๊สในคราวนี้การจัดเตรียมสถานที่และหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูดถึงครับเชิญครับ
สวัสดีครับทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนทุกท่านนะแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ วันนี้จริงๆแล้ว Silver Lake เนี่ยเราเปิดดำเนินการมาให้กับ
ไมร่าและโอ่งนะครับสวัสดีครับโอเค ฟังความคิดน้องๆทั้ง3คนนี่ฟังแบบว่าพี่ทั้งหลายพูดถึงคอนเสิร์ตในคราวนี้ตัวเองต้องขึ้นเวทีแล้วให้พูดถึงความรู้สึกของตัวเองดีกว่านะครับที่เตรียมพร้อมที่จะร่วมคอนเสิร์ตในคราวนี้น้องไมร่าก่อนเลยนะครับเชิญครับ
ก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
Silver Lake Jazz Fest นะคะก็แน่นอนค่ะว่าจะสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณพี่โก้มากๆด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะที่ให้โอกาสเมล่าไปร้องนะคะดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณมาก
ครับผมเชิญครับ
ค่ะก็องมาวันนี้มาในตัวแทนแบบเป็นตัวแทนของวง Melomotive นะคะก็องดีใจมากในฐานะศิลปินแจ๊สก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานที่มีคุณภาพ อย่าง Silver Lake Jazz Festival นะคะและในฐานะนักดำน้ำเองก็ดีใจรักเต่าทะเลมากแล้วก็วันนี้รู้สึกว่างานนี้นี่ดีใจมากแบบภูมิใจมากเลยในแบบ เยอะมากเลยค่ะก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกัน support แล้วก็สนับสนุนศิลปินแจ๊สดีๆทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในงานนี้ค่ะ
ผมเองก็เพิ่งได้เคยเจอตัวคุณโอ่งนะครับฟังเพลงมานานแล้วครับเสียงพูดยังเพราะเลยครับณัฐครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็เมื่อกี้ได้ยินรายชื่อศิลปินที่จะมาร่วมงานด้วยก็ตื่นเต้นแล้วนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยผมจะร้องเพลงป๊อปเป็นหลักอย่างที่ทุกคนคงทราบกันนะครับแต่ก็มีโอกาสได้ขึ้นเวทีแจ๊สมาบ้างนะครับ
ครับผม
แล้วก็ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีแจ๊สเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคนดูที่เข้ามาดูเราเนี่ยคือมาเสพดนตรีจริงๆ มาฟังดนตรีจริงๆ
อ่า
แล้วคนที่ร้องออกไปอย่างเราก็มีความสุขไปด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่จะตื่นเต้นที่ได้ร้องเพลงในแนวนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับในบรรยากาศดีๆแบบ Silver Lake ด้วยครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับนัดเป็นความสุขร่วมกันนะฮะทั้งผู้แสดงและก็ผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งท่านผู้เกียรติครับตอนนี้เราใช้เวลาสั้นๆเดี๋ยวเราขอถ่ายภาพร่วมกันนะครับสำหรับการร่วมกันทำงานในคราวนี้ Music Jazz Fest 2012 นะครับ ขอเรียนเชิญตัวแทนของโค้กด้วยนะครับบนเวทีครับผมเรียนเชิญครับ เชิญครับ